บรรยากาศงามๆ บนเขาปักครับผม คลิปนี้พาชมบรรยากาศอยู่เทิงเขาปักครับ เบิ่งบรรยากาศครับผม แบบอย่างสวยงามเลยครับ ทิวทัศน์ภูเขานะครับผม นี่เป็นขาลงนะครับผม ขาลงเขา คลิปนี้ก็พาเบิ่งบรรยากาศขาลงเขาอีกแล้วครับผม พาเบิ่งรถบรรทุกลงเขานะครับผม หนึ่งคันครับผม กำลังลง สองคัน สามคัน บรรทุกหนักอยู่นะครับเนี่ย กำลังลงไปเรื่อยๆ ครับ ขาขึ้นขึ้นมากันครับผม เบิ่งติล่ะครับผม ทิวทัศน์บรรยากาศภูเขานะครับผม สวยงามเลยครับ สวยงามเลย โอ้ ฝั่งพุ้นขึ้นมาเต็มเลยครับผม ขึ้นกันมาลืมลำลืมลำขึ้นมาเลย สามสี่คันเลย ห้าคัน รถบรรทุก พอชมช่วงเวลาขาลงเขานี่วิวดีแฮงนะครับผม ได้เบิ่งภูเขาเนี่ย สวยงามเลย โอ้ ขึ้นมาอีกแล้ว รถแก๊สกำลังขึ้น โอ้ เบิ่งบรรยากาศภูเขาติล่ะครับผม สวยงามขนาด ไป ลงเรื่อยๆ ครับผม ลงเรื่อยๆ จะสุดแล้วแหละ สุดเขาแล้วครับ โอเคครับผม คลิปนี้ก็เป็นคลิปสั้นๆ นะครับ พาเบิ่งบรรยากาศเทิงเขาปักอีกตามเคยครับผม เบิ่งเนี่ยครับผม ฝั่งพุ้นรถกำลังแล่นขึ้นครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ